วันนี้อาหารเช้านะครับ เมนูเช้าเลย อาหารเช้าเลยวันนี้นะครับ เป็นขนมจีนนะครับ วันนี้ทานขนมจีนกัน นี่ ใส่ขนมจีน ทำน้ำยาขนมจีนนะครับผม นี่ นะครับ ขนมจีน ใส่เส้นลงไปก่อน นี่ตามด้วยนี่ ผัก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ ซอยใส่ ซอยใส่ลงไปเลยนะครับผม ใช้กะหล่ำ ฟันไม่ค่อยดีนะครับ ต้องหั่นเล็กหน่อยหนึ่ง ทุกวันนี้เคี้ยว อาหารไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าฟันไม่ดี หลังจากใส่กะหล่ำเสร็จ นี่ถั่วงอกหน่อยหนึ่ง นะครับผม ใส่ถั่วงอกหน่อยหนึ่ง นี่ขาดไม่ได้นะ ผักชีลาว ผักชีลาวก็ต้องหั่นฝอยๆนะครับ หั่นฝอยๆอย่างนี้ใส่ลงไปเลย อืม หอมผักชีลาวครับผม ถ้าฟันดีๆไม่ต้องหั่นเลยนะ สมัยวัยรุ่นนี่เคี้ยวนี่ การเคี้ยวนี่แข็งแรงมากนะครับผม ไอ้แค่ผัก ไม่ต้องหั่นเลยครับ เคี้ยวเป็นต้นเลย นะครับผม วันนี้เป็นน้ำยาตีนไก่นะครับ แต่ใส่ลูกชิ้นลงไปด้วย นี่ราดไปเลยวุบ ใส่ลูกชิ้น ราดลงไปเลย น้ำยาตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นนะครับผม กำลังร้อนๆเลย นี่ ราดลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ พร้อมทานนะครับผม ได้แล้ว พร้อมทาน ใส่ลูกชิ้นลงไปด้วย พร้อมครับผม